สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จัดกิจกรรมรณรงค์ kick off ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์รณรงค์สร้างความตระหนักรู้ความสำคัญของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรับรู้และออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและทุกภาคส่วนที่มีความพร้อมใน 3 ด้านคือ 1. ความพร้อมในการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้ง 2. ความพร้อมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง และ 3. ความพร้อมที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีคุณภาพ รวมพลังเดินหน้าออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสอย่างพร้อมเพรียงกันให้มากที่สุดและพร้อมเดินหน้าดำเนินการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย จึงร่วมรณรงค์เชิญชวนให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ร่วมกันและติดแฮชแท็กไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ในช่องทางออนไลน์ให้เป็นพลังที่สำคัญในการใช้1สิทธิ์1เสียงในการกำหนดทิศทางของประเทศไทยในอนาคต ร่วมแสดงพลังขับเคลื่อนประเทศไทยเลือกตั้งโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรม